ประการครับท่าน หนึ่งในสี่นั่นก็คือเรื่องตัวเกิดคือการเกิดเป็นทุกข์นั่นเองครับผม หนึ่งในสี่ประการนะ นะฮะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะเห็นไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรตรัสรู้ความจริงสี่ประการก็ได้ แต่สำหรับลุงตรัสรู้ เรื่องราวสามประการ นี่มันจะต่างกับใครต่อใคร อ่า นะฮะเนี่ยความต่างตรงนี้แหละฮะท่านแยกให้ออกแล้วจะได้ไปเกิดปัญญาในทางโลกเองครับและนำไปสู่ปัญญาทางธรรมในอนาคต นะ พูดให้จบก็ได้ เอาของเดิมอ้างถึงของเดิม พอเวลาพูดถึงอริยสัจสี่ ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถามไม่ใช่ไหมครับจำมากี่ร้อยคนแล้วครับ จำมากี่ร้อยรุ่นคนแล้วไปถึงไหนครับท่าน ยังมีผู้คนบอกว่านะว่าเพียงแค่ตาม มรรคมีแปดข้อมีองค์แปด นั่นก็จะเข้าสู่ภาวะบรรลุธรรมผมบอกไม่มีทาง ไม่มีทาง นะถ้าบรรลุบรรลุไปทั้งหมดแล้วมนุษย์น่ะจำกันมากี่ร้อยรุ่นคนแล้วครับ ทำไมลุงถึงบอกว่ามีทางเป็นไปไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นมรรคมีแปดข้อ นำเข้าไปไม่แปดข้อเนี่ยจะให้เกิดบรรลุธรรมไม่มีทาง นี่ภาษาลุง ผิดขอถ้าผิดผู้เดียวให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลยไงเนี่ย อธิบายมรรคแปดข้อคือจำกันมาจำหนึ่ง นะภาษาไทยนะฮะภาษาบาลีไบลานไม่เอาใครอยากจะจำก็จำตรงนั้น ลุงไม่ไปหาตรง